ค่ะนักเรียนมาลองทบทวนเรื่องมุมกันนะคะ จากภาพภาพนี้นะคะ เราอ่านชื่อมุมว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหม อ่าชื่อว่ามุม A B C นะคะ มุม A B C นี่คือชื่อมุมนะพร้อมสัญลักษณ์นะคะ หรือว่าอ่านว่าชื่อมุมอะไรคะ C B A นะคะโอเค จุด B ตรงนี้เป็นจุดที่เกิดมุมขึ้นมาเนื่องจากรังสีสองเส้นมาชนกันใช่ไหมคะฉะนั้นจุด B จึงชื่อว่าหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของมุมก็คือเรียกว่าเป็นจุดยอดมุมนั่นเองนะคะ จุดยอดมุมในภาพนี้ก็คือจุด B นะคะ จะเป็นมุมได้ต้องมีสองเส้นมาชนกัน ซึ่งเส้นที่เราชนกันตอนนี้ก็คือรังสีใช่ไหมคะ รังสีสองเส้นนี้เราเรียกว่าเป็นแขนของมุมนะคะ มีรังสีอะไรบ้างเอ่ย มีรังสี บี เอ แล้วก็รังสี บี ซี นะคะ รังสี บี เอ สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ลูกศรหันทางเดียวนะ จะไม่มีการหันย้อนกลับไปนะคะ แล้วก็รังสี บี ซี โอเค ที่หลายคนอาจจะงง เอ๊ะแล้วคำว่ามุมเนี่ยมันคืออะไร มันเป็นมันต่างจากเส้นตรงธรรมดายังไง อ่ะ อย่างภาพภาพนี้ KruMon เอาบรรทัดวางเห็นไหมอ่าบรรทัด KruMon จะมีความพิเศษอยู่หนึ่งเห็นไหม พอมันเกิดการหมุน เห็นไหมคะ มันจะมีตัวเลขเล็กๆที่โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ อ่า เลขเล็กๆนี้แทนองศาของการหมุนนะคะ อ่า ณ จุดจุดหนึ่งนะ อ่า ตัวอย่างเช่น KruMon อยากรู้ว่า รังสี บี ซี กับรังสี บี เอ นะคะ มีองศาที่เกิดขึ้น องศาที่เกิดขึ้นคือตรงส่วนนี้ค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย สีแดงตรงเนี้ย องศาตรงนี้เกิดจากการที่สองเส้นนี้มีจุดร่วมกันคือจุด B แล้วก็เกิดการหมุนขึ้นมานะคะ อ่ะ KruMon ก็เอาไว้นะคะตรงนี้ นี่อุปกรณ์KruMonช่วย มันเกิดการหมุนขึ้นมานะคะ ปุ๊บ อย่างนี้ หมุนปุ๊บ เห็นไหมคะ ลักษณะการหมุนคือหมุนรอบจุดศูนย์กลางเดียวกันคือจุด B เห็นไหมคะ เห็นตัวเลขไหมคะ เมื่อกี้เลขที่ขึ้นมาคือเลขสี่สิบห้าใช่ไหมคะ อ่า แสดงว่า เอ่อ เขาเรียกว่าองศานะคะ องศาของ สองเส้นนี้ที่มาชนกันจึงเกิดเป็นมุมขนาด สี่สิบห้า องศานะคะ จริงๆเรามีอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่เราใช้ปกติเนี่ยแบบคือแบบนี้นะคะ คือไม้โปรเทคเตอร์แบบครึ่งวงกลมนะ ก็จะมีส่วนประกอบของต่างๆ ก็จะเป็นเรื่องของการวัดมุมขึ้นมานะคะ ลองดูซิจริงไหม เห็นไหมก็ รายละเอียดในเรื่องของการวัดมุมเพราะว่าจะสอนทีหลังอีกทีหนึ่งนะ อ่ะ จากตรงนี้เด็กๆก็จะเห็นว่า อ๋อ จริงๆแล้วมุมมันเกิดจากการที่ว่ามีจุดร่วมกัน แล้วก็เกิดการหมุนรอบจุดศูนย์กลางเดียวกันที่จุด B ตรงนี้นั่นเองนะคะ เมื่อกี้เด็กๆจะเห็นว่าตรงนี้มีมุมเท่าไหร่คะ สี่สิบห้า องศาเนาะ อ่ะ มาลองดูรูปต่อไปดีกว่า นี่รูปต่อไปอันนี้ อันนี้เป็นส่วนของเส้นตรงหนึ่งเส้นเนาะ ส่วนของตรงหนึ่งเส้นที่ มีแล้ว ทีนี้ KruMon จะใช้บรรทัดเมื่อกี้นี่แหละ นะคะปึ๊บ แล้วเรามาช่วยดูว่าเออองศาที่มันเปลี่ยนไป KruMon จะวาด ส่วนของเส้นตรงอีกหนึ่งเส้นขึ้นมานะคะ อ่ะลองดูนะมันจะเริ่มหมุนให้ดูนะคะ ตอนนี้เรามีแล้วหนึ่งเส้นเนาะ เราจะหมุนที่จุดตรงนี้ อ่ะหมุนรอบจุดตรงนี้ตั้งชื่อจุดก่อน หมุนรอบจุด อืม จุดกอแล้วกันนะคะ หมุนรอบจุดกอ อันนี้ส่วนของตรงกอขอนะ อ่ะผมจะวาดอีกหนึ่งเส้นขึ้นมานะคะ โดยที่หมุนรอบจุดกอนะ อ่า หมุนรอบจุดกอปุ๊บ เห็นไหมคะ ศูนย์องศาอยู่เนาะ เห็นไหม ครูก็หมุนนะคะ หมุนตรงนี้ อ่า ฮัดไม้ฮัดยุงอยู่ที่จุดกอเห็นไหม หมุนมาปุ๊บ เมื่อกี้สี่สิบห้าองศาตามภาพแรกเมื่อกี้เนาะ แต่เราไม่หยุดค่ะ หมุนไปอีก ปึ๊บ อ่ะ ตรงนี้ เห็นเลขไหมคะ เก้าสิบองศาเนาะ เก้าสิบองศาตรงนี้KruMonก็ เอาเส้นขึ้นมาตี ขึ้นมา ปึ๊บนะคะ อ่ะ แล้วก็ตั้งชื่อส่วนของเส้นตรงกขอ ส่วนของตรงกค นะคะ ให้เด็กเห็นเมื่อกี้มุมที่เกิดขึ้นมาตรงนี้เนาะ เป็นมุมขนาด เก้าสิบ องศา มุม เก้าสิบ องศาตรงนี้เราใช้สัญลักษณ์แบบนี้ อืม เป็นสี่เหลี่ยม จะสังเกตเหมือนกับเป็นมันคล้ายๆกับมุมหนังสือมุมโต๊ะเลยที่เป็นแบบลักษณะตั้งตรงแล้วก็แกนนอนแบบนี้ เมื่อกี้เราวัดได้กี่องศานะ เก้าสิบ องศาใช่ไหมคะ มุมแบบนี้ที่หน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็ มีขนาดมุมที่เกิดจากส่วนของตรงสองเส้นชนกัน หรือว่ามีจุดหมุนร่วมกันที่จุดกอตรงนี้ เก้าสิบ องศา เราเรียกว่ามุมฉากค่ะ อ่า ตรงนี้เรียกว่ามุมฉากนะคะ มุมฉากเป็นมุมที่มีขนาด อ่า เก้าสิบ องศา เก้าสิบ KruMon เขียนไม่สวย อ่ะ เก้าสิบ องศา นะคะ อีลองเดาซิว่ามุมของเราเนี่ย มันจะจบแค่นี้ไหม เส้นสามารถหมุนไปได้อีกไหม ลองเดาซิ อ่ะ เมื่อกี้KruMonค้างไว้ที่ตรง เก้าสิบ ใช่ไหม อ่ะ มาเริ่มใหม่ เก้าสิบ ตรงนี้ อ่ะ ศูนย์ใหม่นะ ลองสังเกตนะ ศูนย์แล้วก็หมุนไป ฟุ๊บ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  อ่ะ เก้าสิบ องศามุมฉากใช่ไหม อ่า มุม เก้าสิบ องศามุมฉาก เรามีอุปกรณ์ที่เป็นการบอกว่า เอ๊ะ มุมรอบตัวเราที่เราเห็นเนี่ย ที่มันคล้ายๆกับขอบหนังสือใช่ไหม อันไหนเป็นมุมฉากบ้าง เรามีอุปกรณ์อันนี้ค่ะ อุปกรณ์อันนี้นี่คือไม้ฉากเห็นไหมคะ ไม้ฉากเนี่ย อันนี้คือรูปสามเหลี่ยมนะ มันก็จะมีมุมเล็กๆ แต่มุมตรงเนี้ย ตรงเนี้ยของไม้ฉากตรงเนี้ยคือเรียกว่ามุมฉากนะคะ ลองสังเกตว่าจะลองวาง เป็นไงเลยคะแน่พอดีเลยค่ะเพราะว่า มุมฉากตรงนี้มีขนาดเก้าสิบองศานะคะ อ่ะลองเดาซิว่าเส้นสีเนี้ยมันยังสามารถหมุนได้อีกไหมอ่ะยังสามารถหมุนได้อีกไหม อ่ะหมุนต่อค่ะ อ่ะจริงๆนะคืออีกเก้าสิบองศาคือตรงนี้นะ เนี่ยเขายังสามารถต่อมาตรงนี้ได้อีก ว่าทำเส้นปะให้ดูแล้วกัน ทำเส้นปะให้ดู อืมขออนุญาตเปลี่ยน เส้นปะตรงนี้อ่า เดาซิเมื่อกี้อันนี้เก้าสิบใช่ไหม อันนี้เก้าสิบองศา มาตรงนี้อีกเท่าไหร่เอ่ยสีฟ้า สีฟ้าก็อีกเก้าสิบองศาเหมือนกันค่ะอ่าสังเกตเอ๊ะ สังเกตสองเส้นนี้ถ้ามาต่อกันมันก็จะเป็นเส้นตรงพอดีเลยใช่ไหมอ่าถ้าแบบนี้เราเรียกว่าเป็นมุมตรงนะคะ ขอตั้งชื่อแล้วกันเนาะตรงนี้ จอจานแล้วกันค่ะอ่ามุมจอกอขอการยังไงเอ่ยก จอกอขอการตั้งแต่เส้นนี้มาถึงเส้นนี้เลยนี่เลยค่ะ ฟืบยาวแบบนี้เลยลักษณะเป็นยังไงคะ เป็นครึ่งวงกลมใช่ไหมคะนี่ครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลมของเราเนี่ยจะมีขนาดกี่องศาลองเดาสินี่สังเกตนี่คือไม้โพสเตอร์แบบครึ่งวงกลมนะคะเริ่มต้นที่ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ ฉะนั้นครึ่งวงกลมจะมีขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบองศา สีฟ้าตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย ม่อนใช้สีอื่นดีกว่าเนาะอ่ะสีเขียวแล้วกันสีเขียวตรงนี้นะคะมีขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศา อ่าจะสังเกตเห็นว่าสีเขียว หนึ่งอันหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเราเรียกมุมตรงนะคะ อืม มุมตรง มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ อ่ะจะสังเกตมุมตรงสีเขียว จะมีมุมฉากสีแดงกี่อันลองสังเกตสิ อ่าถ้าใครสังเกตเห็นว่าในหนึ่งมุมตรงเนี่ยมุมตรงที่เป็นเส้นตรงแบบนี้ก อ่ะขอกจเห็นไหมคะมันกลางมาเป็นเส้นตรงเลยแบบนี้ จะมีมุมฉากกี่อันเอ่ยอันที่หนึ่งหนึ่งอันนะนะ อันที่สองเห็นไหมคะอ่าจะเห็นว่าเก้าสิบองศาสองอันก็คือสองมุมฉากจะเท่ากับมุมตรง เอ๊ะลองเดาซิว่าถ้าหากว่าไม้บรรทัด KruMon ยังหมุนต่อเห็นไหมคะ หมุนต่อเลย จากตรงนี้เห็นไหมเริ่มต้นหมุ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 น หมุน แล้วก็หมุนต่อค่ะหมุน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  อ่ะแล้วก็หมุนต่อค่ะหมุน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  สุดท้ายกลับมาอยู่ที่เดิมเออแบบนี้ ก็จะเป็นแบบไหนเลย นี่ หมุนแบบนี้เลย สีสีเหลือง จากที่เดิมอันนี้ หมุนมานี้ กลับมาที่เดิมนี้ โอ้ เป็นไงเลย ลองเดาซิสีเหลืองอันนี้มีขนาดกี่องศา อ่ะ ใครเดาถูกบ้าง สีเหลืองตรงนี้ถ้าสังเกตสังเกตก็คือ ก็จะมีสีเขียวข้างบนหนึ่งร้อยแปดสิบ ข้างล่างก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมอ่า ข้างล่างก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งร้อยแปดสิบ จะหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สังเกตเห็นว่าเส้นเนี่ย ถ้าหมุนรอบจุดศูนย์กลางเดียวกัน สามารถหมุนเป็นวงกลมได้เลยนะคะ ขนาดมุมของรอบจุดหมุนหรือเป็นวงกลมอันนี้จะมีขนาดทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศานะคะ อ่า สามร้อยหกสิบ องศาเป็นยังไง เคยดูในแผนที่ไหม เหมือนเรามองไปที่ที่หนึ่งอะ แล้วเราก็หมุนจากซ้ายหมุนแล้วยืนกลับมาที่เดิมเนี่ย อันนี้เขาเรียกหมุนหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย คือหมุนรอบทิศทางเลยนะคะ เห็นไหมคะ หมุนจากเริ่มต้นหันหน้าทางนี้ หมุนไปกลับมาที่เดิมคือหมุน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ท่านก็จะสังเกตเห็นได้ว่าสีเหลืองเนี้ยก็คือมุมทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศาเนาะ นะคะ เป็นมุม รอบจุดหมุนนะคะ ก็คือจุดกอไก่นั่นเองเนาะ ในมุม สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย มันจะมีมุมตรง มุมตรงเห็นไหมคะ สีเขียว มีมุมตรงขนาด อ่า มุมตรงเนี่ยเขามีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มีกี่มุมคะ มีข้างบนกับมีข้างล่าง ก็เหมือนกับมีครึ่งวงกลมอันเนี้ย บนกับล่างใช่ไหมอ่า มีสองมุมตรง เดาซิว่ามีกี่มุมฉาก จะมีมุมฉากกี่อัน มุมฉากที่หนึ่ง มุมฉากที่สอง ข้างบนสอง ข้างล่างสอง ฉะนั้นมุมในหนึ่ง ในหนึ่งรอบของการหมุนเนี่ย ก็จะมีทั้งหมดสี่มุมฉากนั่นเองเนาะ อ่าทีนี้ KruMon จะพาเด็กๆมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องมุมฉากนะคะ ซึ่งเป็นมุมฉากเนี่ยเป็นมุมที่เราเจอรอบตัวเยอะมากนะคะ นี่มุมฉากเป็นแบบนี้ เก้าสิบ องศานะคะ เมื่อเราใช้ไม้ฉากอันนี้ลองวัดอุปกรณ์ใกล้ตัวว่าอันไหนเป็นมุมฉากบ้างนะคะ อ่ะ เริ่มต้นเลยนี่ ขอขยับไป นี่กล่องลูกอม เด็กๆว่ากล่องลูกอมอันนี้มีมุมฉากไหม อ่า ถ้าเราจะสังเกตเห็นก็จะคือมันมีทั้งหมดสี่มุมหนึ่งสองสามสี่ KruMon อยากรู้ว่าเอ๊ะกล่องลูกอมขนม KruMon เนี่ยมีมุมฉากหรือเปล่า KruMon ก็จะเอามุมตรงเนี้ยที่เป็นมุมฉากที่เราทราบแล้วใช่ไหมไปวางแนบ อืม เห็นไหมคะ พอดีเลย แสดงว่าขอบของกล่องมุมของกล่องขนมตรงนี้เป็นมุมฉาก มีกี่มุมฉากเอ่ยหนึ่งอ่ะเราวัดอีกนี้ อันนี้ก็เป็นมุมฉาก เห็นไหมคะ แนบพอดีเลยสองมุมฉาก สาม สี่นะคะ มีสี่มุมฉากเลย เอ๊ะ อุปกรณ์อะไรอีกรอบตัวที่เป็นมุมฉาก อ่ะ โทรศัพท์มือถือครูอีกเครื่องหนึ่ง อ่า เอ๊ะ มุมมือถือของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม งั้นสี่เหลี่ยมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุมฉากนะคะ ถ้าเป็นรูปเครื่องใช้ของเราเห็นไหม อ่า มุมของขอบมือถือของคุณครูเป็นมุมฉากเห็นไหมคะ นี่เนาะ อะไรที่เป็นมุมฉากอีก หนังสือเรียนมีไหมคะมุมฉากอ่าหนังสือเรียนลองดูสิ มุมของสันหนังสือตรงนี้อ่ะลองว่าง เป็นมุมฉากไหมคะเป็นมุมฉากเนาะ อ่ะทีนี้หลายๆคนบอกว่าคุณครูก็วัดได้สิเพราะว่า KruMon น่ะมีอุปกรณ์คืออันนี้ใช่ไหมอันนี้คืออุปกรณ์เรียกว่าเออไม้ฉากนะคะตรงนี้คือมุมฉากนะเดี๋ยว KruMon จะพาเด็กๆมาประดิษฐ์อุปกรณ์อย่างง่ายกันในการที่จะวัดมุมฉากจากสิ่งรอบตัวนะคะ KruMon จะใช้กระดาษ เอ สี่ เพียงแค่หนึ่งแผ่นแทนอุปกรณ์อันนี้นะ อ่ะ KruMon อุปกรณ์ที่ KruMon จะมาทำแทนไม้ฉากอันนี้นะคะก็มีกระดาษ เอ สี่ ธรรมดาหนึ่งแผ่นเลยนะคะเริ่มต้นง่ายมากเนี่ยกระดาษนี้เป็นกระดาษยูทนะ ครูก็พับกระดาษยังไงก็ได้อ่ะพับยังไงก็ได้ พับแนวไหนก็ได้ อ่าได้เส้นรอยพับนี่เส้นรอยพับใช่ไหม ได้เส้นรอยพับแล้วจากนั้นนะคะ เอาเส้นรอยพับอีกอันนี้มาชนกับเส้นรอยพับอันนี้ ตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะเห็นไหม อ่าแนบพอดีเลย แนบพอดีเลย ตอนนี้มุมที่พับตรงเนี้ยที่เขาพับกันตรงเนี้ยก็จะเป็นมุมฉากเนี่ย จริงเปล่าอ่ะลองวัดดู เห็นไหมเอาไม้ฉากมาวางแนบ อ่าพอดีเลยแสดงว่าตอนนี้ KruMon มีอุปกรณ์แทนไม้ฉากแล้ว แบบนี้ก็ได้ หรือจะหากระดาษชิ้นเล็กๆมาก็ได้ค่ะเนี่ยกระดาษแค่นี้กระดาษใบเสร็จอะไรก็ได้ มาพับแบบยังไงก็ได้ค่ะ พับอืมพับ อืมอย่างนี้ก็ได้อ่าพับอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมพับแล้วเกิดรอยพับตรงนี้เห็นไหม แล้วก็เอารอยพับตรงนี้ชนกัน ปึ๊บ มุมตรงนี้ที่ชนกันนะคะก็เป็นมุมฉากแหละ ตรงนี้นั่นเอง ลองดูซิจริงไหม เนี่ยค่ะเห็นไหมพอดีเลยอ่ะคราวนี้ KruMon ก็จะเอาอุปกรณ์ของ KruMon อันเนี้ยไปลองวัดกับของรอบตัวซิอันไหนเป็นมุมฉากบ้าง อ่ะนี่ไงอ่าเอาอุปกรณ์แทนไม้ฉากอันนี้นะคะที่เราสร้างขึ้นเองจากสิ่งรอบตัวนะ ดูซิพอดีไหม โอ้พอดีเลยนี่ไงกล่องอันนี้ก็เป็นกล่องมุมฉาก ได้ไหมได้นะคะ อ่ะ KruMon อยากรู้ว่าส่วนของเส้นตรงสองเส้นเนี้ยชนกันเกิดมุมตรงนี้ใช่ไหมเป็นมุมฉากไหมอ่ะ KruMon ก็อุปกรณ์นี้มา ถ้าเป็นมุมฉากเนี่ยเวลาวางที่จุดที่เกิดมุมตรงนี้เห็นไหมคะ เวลาวางวางแนบเส้นด้านล่างเห็นไหมวางแนบเส้นปรากฏว่าเป็นไง โอ้เส้นมันเกินใหญ่ของมุมฉากของเรานะคะแบบนี้คือไม่ใช่มุมฉากนะ ก็คือวางให้แนบนะคะแบบนี้นะ แบบนี้ก็ได้หรือว่าจะมาวางมุมนี้ก็ได้เห็นไหมคะก็จะสังเกตเห็นว่าวางแนวไหนก็แล้วแต่เส้นของเขาใหญ่กว่ามุมฉากนะคะ ใหญ่กว่ามุมฉากก็มีชื่อเรียกนะคะ ใหญ่กว่ามุมฉากเรียกว่ามุมป้านอ่ามุมป้าน มุมป้านเป็นมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก นะคะ แล้วถ้าเป็นมุมอันนี้ล่ะอ่ะมอนมาสดๆเลย มุมป้านเมื่อกี้คือขนาดมากกว่ามุมฉากใช่ไหม อ่ะถ้าเป็นอันนี้อ่ะลองวางปุ๊บ เป็นไงถ้าเป็นมุมฉากเส้นต้องมาถึงตรงนี้เลยใช่ไหม แต่อันนี้เส้นถึงไหมคะเส้นไม่ถึงอ่ะวางให้ชัดๆเลยแล้วกันนี่มุมฉากเนาะ เวลาวางโอ้เขาเรียกว่าเล็กกว่ามุมฉากเนาะ เล็กกว่ามุมฉากเราเรียกว่ามุมแหลมค่ะ อ่างั้นสรุปได้ว่าตอนนี้เรารู้จักมุมฉากแล้วเนาะแล้วมุมที่ถ้าหากว่าเราเจอมุมที่มากกว่ามุมฉากเราเรียกว่ามุมป้านนะถ้าเราเจอมุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากเราเรียกมุมแหลมนะ อ่าเมื่อเรารู้จักมุมฉากแล้วพร้อมกับมีอุปกรณ์ที่เด็กๆประดิษฐ์เองนะคะให้เด็กเปิดแบบฝึกหัดเล่มสองหน้าที่สี่สิบแปดนะคะ เขาบอกว่าอะไร ให้ใช้ไม้ฉากหรือกระดาษที่พับเป็นมุมฉากวัดมุมที่กำหนดแล้วเช็คเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมนี่ไง ถ้าใครมีไม้ฉากนะคะแบบที่KruMonให้ดูเมื่อกี้ก็จะใช้มุมตรงนี้นั่นเองนะในการวัดนะคะหรือใครที่ประดิษฐ์ตามKruMonแล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นมุมฉากของเราแหละ อ่ะอันนี้คืออะไรเดี๋ยวภาพแรกKruMonจะทำให้ดูแค่ภาพเดียวนะที่เหลือลองทำเอง ภาพแรกเป็นโน้ตบุ๊กที่พับขึ้นมานะคะ เห็นเส้นสีแดงตรงนี้ใช่ไหมอ่าเราก็จะอุปกรณ์นี้ไปวางแนบเลย วางให้มันแนบเส้นหนึ่งเส้นก่อน ปรากฏว่าเป็นไงเลยคะพอดีเลยทั้งเส้นแนวนอนแนวตั้งแบบนี้ แสดงว่ามุมตรงนี้ข้อที่หนึ่งเป็นมุมฉากไหมคะ เป็นมุมฉากเด็กๆก็เช็คเครื่องหมายถูกไปเลยในมุมฉาก โอเค งั้นที่เหลือเด็กๆลองทำเองนะในหน้าที่สี่สิบแปดนะคะ ส่วน อ่ะเอาแค่นี้ก่อนละกันเนาะลองทำหน้าสี่สิบแปดนะคะแล้วเราทำมาส่งKruMonนะสวัสดีค่ะ